ช่อง 3 ออกโรงประกาศเอาผิด ผู้วิจารณ์โป๊ป ธนวรรธน์ดราม่าลาม ถึงเบลล่าราณีผู้จัดการโพสต์ธรรมสยบร้อน ช่อง 3 ประกาศอย่างเป็นทางการผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้งภาษาไทยจีน และอังกฤษแสดงเจตนารมณ์ ที่จะดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มบุคคลที่วิพากษ์วิจารณ์โป๊ป ธนวรรธน์นักแสดงในสังกัด ด้วยถ้อยคำที่รุนแรง และสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงเหตุการณ์นี้จุดชนวนให้เกิดแฮชแท็กช่องสามสีตนสดหญิง ให้เท่าเทียมสะท้อนความไม่พอใจของชาวเน็ตบางกลุ่ม และเรื่องราวกลับยิ่งทวี ความร้อนแรงมาก่อขึ้นเมื่อชื่อของเบลล่าราณีนางเอกชื่อดังถูกโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับดราม่าครั้งนี้สร้างความสงสัย และข้อถกเถียงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ประเด็นที่หนึ่งดราม่าโป๊ป ธนวรรธน์และที่มาของแฮชแท็กช่องสามสิตนสดหญิงให้เท่าเทียม ช่องสามประกาศเอาผิดผู้วิจารณ์โป๊ป ธนวรรธน์อย่างจริงจัง โดยระบุว่าการวิจารณ์นั้นรุนแรงเกินกว่าเหตุสร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของนักแสดงและทางสถานีการประกาศนี้กระตุ้นให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือด ในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฮชแท็กช่องสามสิตนสดหญิงให้เท่าเทียมที่ถูกนำมาใช้แสดงความไม่พอใจต่อการกระทำของช่องสามบางคนมองว่าช่องสามอาจจะเลือกปฏิบัติหรือใช้มาตรฐานที่แตกต่างกันในการจัดการกับนักแสดงชายและหญิงความไม่เท่าเทียมกันนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจที่สะสมมานานและทำให้เกิดการระเอ บิดของความไม่พอใจในครั้งนี้ ประเด็นที่สองเบลล่าราณีถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรมุมมองของชาวเน็ต แม้ว่าประกาศของช่องสามจะไม่ได้ระบุชื่อเบลล่าราณีโดยตรงแต่ชื่อของเธอก็ถูกกล่าวถึงอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์เชื่อมโยงกับดราม่าของโป๊ป ธนวรรธน์มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าการที่เบลล่าราณีถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องอาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวหรืออาจเป็นเพราะความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากประเด็นหลักบางคนถึงกับตั้งสมมติฐานไปไกลว่าอาจมีการวางแผนหรือกลยุทธ์ทางการตลาดแอบแฝงอยู่เบื้องหลังเพื่อสร้างกระแสให้กับละครหรือโปรเจกต์ใหม่ อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงการคาดเดา และยังไม่มีหลักฐานใดๆมาสนับสนุน ประเด็นที่สามความเคลื่อนไหวของพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ราณี พี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีได้โพสต์ข้อความธรรมะเกี่ยวกับโลกธรรมแปดลงบนสตอรี่ไอจี โดยเน้นย้ำถึงความไม่ยึดติดกับทั้งคำชม และคำด่าการกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการตอบรับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างอ่อนโยนและเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสงบเยือกเย็นท่ามกลางกระแสดราม่าที่กำลังโหมกระหน่ำบางคนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณว่าทางทีมงานพยายามที่จะไม่ขยายความหรือตอบโต้เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ สรุปดราม่าของโป๊ป ธนวรรธน์และการที่เบลล่าราณีถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องสะท้อน ให้เห็นถึงความซับซ้อนของโลกโซเชียลและอำนาจของกระแสสังคมออนไลน์การกระทำของช่อง สาม และความเคลื่อนไหวของผู้จัดการเบลล่าราณีแสดงให้เห็นถึงวิธีการรับมือกับวิกฤตที่แตกต่างกันและยังคงเป็นที่จับตามองว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไรมุมมองของชาวเน็ตยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เรื่องราวนี้มีความน่าสนใจและน่าติดตามต่อไป